สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Queen of Love Tarot นะคะ ช่องนี้ วันนี้ถือว่าเป็นวันแรก เป็นวันที่เปิดช่องใหม่ในช่อง YouTube นะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะ กับในช่อง TikTok นะคะ ก็มีQueen of Love Tarot ช่องนี้ก็วันนี้เป็นวันแรก อยากจะให้ทุกคนช่วยกดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ด้วยนะคะ ดูซิว่าพลังงานคนที่เข้ามาเจอในคลิปนี้ คนที่เลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้ พวกคุณเป็นคนยังไง รูปแบบในการใช้ชีวิตหรือลักษณะของพวกคุณเป็นยังไงนะคะ แนวทางชีวิตจะเป็นไปในทิศทางไหน เรามาทำความรู้จักกันในวันแรกกันนะคะว่าพวกคุณ เป็นยังไงนะคะ กับช่อง Queen of Love Tarot ยังไงก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องน้องใหม่ด้วยนะคะ เป็นช่องใหม่แต่คนไม่ได้ใหม่นะคะ ขอพลังงานครูบาอาจารย์ท่านได้เปิดทาง เปิดพลังงานให้กับคนที่เข้ามาเจอในคลิปนี้นะคะ ดูซิว่าคนที่เข้ามาเจอในคลิปนี้ พลังงานของพวกคุณ ตัวตนของพวกคุณเป็นคน ยังไง นะ พวกคุณตอนนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะลุ่มหลงหมกมุ่นกับอะไรบางสิ่งบางอย่าง อะไรก็ตามถ้าพวกคุณได้รู้สึกว่า ได้ตั้งใจกับมันแล้วรู้สึกว่าจะหมกมุ่นสนใจกับมันมากๆ ถ้าเป็นเรื่องความรักมันเป็นอะไรที่ตอนนี้คุณยังนึกถึงใครคนหนึ่งอยู่ ถึงแม้ความรักอันนั้นมันจะ ทำให้คุณเจ็บ ทำให้คุณทุกข์ใจ แต่มันก็เป็นความรู้สึกที่หน่วงหน่วง คุณไม่สามารถตัดคนคนนี้ออกไปจากชีวิตของคุณได้เลย นะคะ พลังงานของคุณกำลังคิดถึงหมกมุ่นกับอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่นะ ก็ ตอนนี้นะคะ เห็นเลยว่าคุณนะเป็นคนที่ใจเย็น เป็นความรู้สึกหน่วงหน่วง แต่ก็สามารถ ใจเย็นอะกับสิ่งนั้นเหมือนรอได้ ถามว่าให้ตัดขาดไปเลยไหม ก็ไม่ขาดหรอก เป็นฟีลอารมณ์ที่ยังรอคอยจังหวะโอกาสเวลาที่มันใช่ แต่ยังไม่ได้พร้อมที่จะลงมือทำ จะให้ทำอะไรไหมตอนนี้ก็ไม่ เหมือนเป็นการรอจังหวะโอกาสเวลาแต่ใจของพวกคุณไม่เคยปล่อยวางกับเรื่องเรื่องนี้ นะคะ ถ้าเป็นเรื่องความรักนะ ดูซิว่าพลังงานของพวกคุณเป็นยังไงอีก ดูเหมือนพวกคุณรู้สึกว่าก็ไม่อยากจะทำอะไรมาก ถึงแม้ว่าใจมันจะไม่ได้ปล่อยวางอะไรก็ตาม เหมือนรอจังหวะที่มันดีกว่านี้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ย เป็นพลังงานที่พยายามที่จะอดทนอดกลั้นกับสิ่งที่เกิดขึ้น นะคะ เหมือนพวกคุณ พยายามที่จะเข้มแข็ง เพราะว่าถึงแม้ทำอะไรไปมันก็ไม่น่าจะได้ผลลัพธ์ที่มันดีเหมือนที่พวกคุณคาดหวัง ก็เลยรู้สึกว่าเลือกที่จะอดทนอดกลั้น รอเวลาที่มันใช่อย่างใจเย็นดีกว่า เห็นเลยว่าพวกคุณเป็นคนที่มีความเข้มแข็งมากๆ การเข้มแข็งของพวกคุณมันบ่งบอกด้วยว่า ในคุณรู้ว่าจังหวะไหนเวลาไหนคุณที่จะเข้มแข็ง ช่วงไหนคุณจะอ่อนโยน คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ในตัวเองนะคะ เชื่อว่าคุณเป็นคนที่น่าที่จะมีคนเข้าหา และตัวคุณกำลังที่อยากจะรอจังหวะโอกาสเข้าหาใครสักคนหนึ่งที่คุณคิดถึงและก็เฝ้ารอคอยอยู่ตอนนี้อย่างอดทนอดกลั้นนะคะ เนี่ยเป็นพลังงานที่ ความอดทนอดกลั้นของคุณถ้าพูดถึงโดยรวมในชีวิตของคุณนะ เป้าหมายของคุณที่คุณรอคือความสุขความสำเร็จ ให้กับคนในครอบครัวให้กับคนที่คุณรัก สิ่งที่คุณต่อสู้ สิ่งที่คุณหมกมุ่นตั้งมั่นอย่างใจเย็น ความเข้มแข็งของคุณ ความมุ่งมั่นของคุณคือความสำเร็จความสุขของคนที่คุณรัก คนในครอบครัวของคุณแต่ถ้าเป็นเรื่องความรัก คุณรู้สึกว่า คุณ รู้สึก กับเขามาก คนคนนั้นน่าจะ ถ้าคุณมีใจให้กับใครคนนั้นคุณค่อนข้างที่จะคาดหวังกับเขาสูง บางพลังงานอาจจะเป็นความรักที่ไม่ถูกต้อง เขาอาจจะมีครอบครัวอยู่แล้ว แค่บางพลังงานนะคะ คุณรู้สึกสิ้นหวังโดดเดี่ยว กับสิ่งที่คุณรอคอย คนคนนี้เหมือนกับไม่ได้เติมเต็มคุณอะมีก็เหมือนไม่มี นะคะ บางพลังงานเนี่ยมีปัญหาเรื่องการเงินด้วย นะ เป็นพลังงานที่บางพลังงานน่าจะ support กันในเรื่องการเงินด้วยอะไรด้วย แค่บางพลังงานนะคะ แต่ตัวคุณก็รู้สึกว่า คุณก็มีความรู้สึกกับความรักครั้งนี้มากๆ มันเป็นอะไรที่คุณก็ไม่อยากที่จะทำอะไรมากกับความรักครั้งนี้ คุณรู้สึกว่ามันเป็นความรักที่ไม่ได้เติมเต็ม ถ้าใครคนนั้นมีเจ้าของอยู่แล้วนะคะ มันก็ทำอะไรไปไม่ได้มาก สำหรับพลังงานหน้าไพ่ ถึงแม้ว่าตัวคุณเองอยากจะพยายามกับมันมากแค่ไหน มีความรู้สึกว่า ตัวคุณเองพยายามที่อยากจะจัดการกับความสัมพันธ์นี้มากๆนะคะ มันไม่ได้ปล่อยวางกันไปจริงๆนะ จริงๆแล้วคุณพยายามที่จะจัดการ พยายามที่จะ ทำทุกอย่างให้มันถูกต้องอะ ตัวคุณเองก็ค่อนข้างที่จะเห็นคุณค่าในตัวเอง คุณก็ใจนี่คือมันร้อนนะ แต่คุณพยายามที่จะนิ่ง พยายามที่จะไม่อยากพูด ไม่อยากแสดงออก หรือว่าไม่อยากจะทำอะไร อยากจะอยู่นิ่งๆ อยากจะจัดการความรู้สึกตัวเอง ไปหาความมั่นคงให้กับตัวเองดีกว่าไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เลือกที่จะเห็นคุณค่าในตัวเอง ดูซิว่าพลังงานของพวกคุณจะเป็นไปในทิศทางไหน แต่การเงินของพวกคุณน่าที่จะโดดเด่นนะคะ ถ้าความรักไม่ได้โดดเด่น เชื่อว่าพวกคุณก็โฟกัสไปที่ ความมั่นคงในเรื่องการเงิน เป็นพลังงานหน้าไพ่ที่เป็นรักในทางเลือกชัดเจนมาก มันจะมีการกลับมาเริ่มต้นใหม่กันไหมคะ เพราะว่าความรักครั้งนี้มันเป็นความสุขของกันและกันเวลาอยู่ด้วยกันแล้วมัน ใจมันฟูมากอะ เห็นความสุข เห็นการที่อยากจะกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ ถึงแม้ความรักครั้งนี้ มันจะ นิ่งกันไปอะไรยังไง แต่ก็ไม่เคยปล่อย ละสายตาความรู้สึกไปจากจุดนี้ได้ พลังงานนะคะ เป็นพลังงานที่ตอนนี้พวกคุณรู้สึกลังเลใจ ไม่ การนิ่งเงียบครั้งนี้ การเป็นตัวเลือกครั้งนี้ รู้สึกว่า คนหนึ่งหน้าที่จะไม่ตัดสินใจ หน้าที่จะไม่เลือก คุณก็เลยรู้สึกว่าการเป็นตัวเลือกคุณขอจบ ตัวคุณเองถึงแม้ว่ามันจะสุขแค่ไหน มันจะเป็นความสุขของกันและกันแค่ไหน แต่บางพลังงานมันเป็นได้แค่ตัวเลือก เป็นได้แค่ทางเลือก คุณเลือกที่จะนิ่งและเลือกที่จะปิดใจแล้วเลือกที่จะจบ เพราะว่ามันเป็นได้แค่ตัวเลือก รู้สึกว่าตัวคุณค่อนข้างที่จะร้อนรุ่มในความรู้สึกตัวเองนะคะ มันขัดแย้ง มันเป็นความรักที่ไม่ค่อยมีความสุขอะในตัวคุณนะ มันเป็นสองสิ่งสองอย่าง สองสิ่งสองทาง คุณเลยมองไปที่อนาคตข้างหน้า ถึงแม้ว่าความรักครั้งนี้ไม่ได้ปล่อยไปจากกันยังไงก็ตาม คุณต้องการโฟกัสและ move on ไปจากจุดนี้ ถึงแม้ว่าใครคนหนึ่งยังอยากที่จะไปต่อ ยังอยากที่จะพยายามกับคุณยังไงก็ตาม คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะหลุดพ้นจากสถานการณ์นี้นะคะ ไปมุ่งมั่นในเรื่องการทำงานมากกว่า ตัวของคุณเลือกที่จะหันหลังและก็ถอยนะคะ ใครที่เข้ามาเจอในคลิปนี้นะ คุณเลือกที่จะหันหลังและอยากจะหลุดพ้นไปจากจุดจุดนี้ ดูซิว่าใครคนนั้นของคุณ เขาจะทำยังไงกับสถานการณ์ เพราะตัวคุณเลือกที่จะจบ ตัวคุณเลือกที่จะหันหลัง แล้วใครคนนั้นเขาคิดจะทำยังไงคะ เขาอยากเคลียร์ค่ะ เป็นอะไรที่ต้องเคลียร์ เขารู้สึกเสียดายคุณ อะไร ที่เขาทำผิด เขารู้สึกว่าเขารู้ตัวนะคะว่าเขาผิด เขารู้สึก เสียดายอ่ะ เขาเสียดายคุณน่ะ เขารู้สึกว่า เราตัวเขาและคุณมันได้ผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะ ผ่านอุปสรรคปัญหาด้วยกันมาเยอะ ตัวเขาเองรู้ว่าตอนนี้คุณมีกำแพง แต่เขารู้สึกว่าเขาอยากคุยอยากเคลียร์ เขาเสียดายคุณค่ะ แต่ตัวคุณก็น่าที่จะรู้สึกว่าปิดกั้นเขา แต่เขาอยากเคลียร์ ยังไงเขาก็มีความรู้สึกว่า ความรักครั้งนี้คุณต้องการจะจบกับเขาแล้วจริงๆ ถึงแม้ว่าเขาอยากจะเคลียร์ยังไง เชื่อว่าคุณก็ไม่น่าจะเปิดใจนะคะ เพราะเขามองว่าตอนนี้คุณค่อนข้างที่จะมี passion มีพลังมุ่งมั่นไปกับชีวิตของตัวเองไปข้างหน้าในเรื่องความสำเร็จการงานความมั่นคงมากกว่า นะคะ ไม่ทราบว่าตรงกับของท่านใดไหม ยังไงก็ช่วยฝากกดติดตามให้กับช่องQueen of Love Tarot ช่องนี้ด้วยนะคะ เป็นช่องน้องใหม่เพิ่งเปิดนะคะ เพิ่งเปิดช่องวันนี้เลย ยังไงใครที่มีดวงสมพงษ์กัน ใครที่รู้สึกว่า เอ๊ะ ดูช่องนี้แล้วเรารู้สึกว่ามันโดน มันใช่ มันเชื่อมกันได้อะยังไงก็ช่วยฝากกดติดตามเป็นกำลังใจ เป็นค่าครูให้กับช่อง Queen of Love Tarot ช่องน้องใหม่นี้ด้วยนะคะ